ลุกซ์น้องใบเตยสุธีวันเล่าทั้งน้ำตาเผยนาทีตัดสินใจไม่ปั๊มหัวใจแฟนหนุ่ม หลังเกิดอุบัติเหตุจนต้องเข้ารับการผ่าตัดสุดท้ายขอถอนสาบานทุกศาสนาเรียกว่ามีมรสุมซัดเข้ามาในชีวิตครั้งใหญ่สำหรับลุกซ์ชาญวิทย์น้องสุดที่รักของใบเตยสุธีวันนอกจากเรื่องที่พี่สาวและพี่เขยอย่างใบเตยดีเจแมนจะต้องเข้าเรือนจำในคดีโกงแชร์ฟอเร็กซ์-3D แล้วลุกซ์ยังสูญเสียแฟนหนุ่มจากอุบัติเหตุถูกรถเฉี่ยวชนเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมและได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความสูญเสียที่เกิดขึ้นในงานแถลงข่าว DM The Charity ครั้งที่ 14 ลุกซ์รับรู้ถึงการจากไปของแฟนหนุ่มโดยลุกซ์พูดถึงเหตุการณ์ตอนรู้ข่าวของแฟนว่าคบกับแฟนมา 12 ปีเราไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กันเลยก็ยอมรับว่าวันแรกเราไม่ได้เข้มแข็งเลยทำใจยากมากเพราะลุกซ์อยู่กับเขาตั้งแต่ไปเจอที่ห้องฉุกเฉินเลยซึ่งวันนั้นเราไม่ได้อยู่ด้วยกันโรงพยาบาลเขาโทรมาบอกว่าแฟนเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าตอนเที่ยงคืนตอนนั้นสิ่งที่ลุกซ์รู้สึกเลยคือรู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเพราะปกติที่ผ่านมา 12 ปีเราคุยกันรู้เรื่องแล้วถามตอบกันรู้เรื่องเข้าใจกันแต่วินาทีนั้นเขาไม่ได้คุยกับเราแล้วก็เลยทำใจเป็นระยะหนึ่งตั้งแต่วินาทีนั้นว่านี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วเราก็เหมือนจะต้องรับให้ได้เพราะณวินาทีนั้นลุกซ์จะต้องเป็นคนที่ทำทุกอย่างต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจรักษาเพราะว่าอุบัติเหตุเขาจะไม่เริ่มรักษาเลยเพราะถ้าญาติหรือคนใกล้ชิดไม่ได้มาหาต้องมีสติอันดับแรกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วลุกซ์ก็อยู่ในความหวังในทุกๆวันว่าเขาจะกลับมาหลังจากที่เขาออกมาจากห้องฉุกเฉินปุ๊บอีกวันหนึ่งเขาก็ได้รับการผ่าตัดสมองหมอก็ออกมาบอกว่าจะมีโอกาสกลับมาแค่ 3% เราก็ใช้ชีวิตอยู่กับความหวังมากๆถึงแม้จะเป็น 3% ของหมอแต่สำหรับเรามันยังเป็น 100% ทุกวันผ่าตัดรอบที่2ก็ไม่ดีขึ้นคุณหมอก็พูดตรงไปตรงมาว่าเขาอาจจะเป็นได้แค่เจ้าชายนิทราณวันนั้นเลยเราก็เลยอยู่กับความผิดหวังมาเรื่อยๆจนกระทั่งครบ14วันแกก็ไม่ได้อยู่กับเราต่อนาทีตัดสินใจยกเลิกปั๊มหัวใจลุกซ์เล่าต่อว่าคือจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจเรื่องนั้นโดยคนเดียวจริงๆในใจ 100% ก็อยากให้เขาอยู่เพราะเราก็รู้สึกว่าเขามีโอกาสที่ต้องได้ใช้ชีวิตต่อแต่ท้ายที่สุดแล้วอาการเขาแย่มากชั้นผิวหนังที่เราเห็นว่าเขาเป็นปกติลมหายใจที่เขาหายใจปกติเขาหายใจแรงขึ้นพังงาพังงาผิวหนังเขาเริ่มเปลี่ยนสีเหมือนทุกอย่างก็บอกเราอย่างชัดเจนว่าเขาคงไม่ได้สู้ต่อเพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยกับที่บ้านเขาพ่อกับแม่เขาอีกทีว่าพ่อกับแม่อยากจะเปลี่ยนการตัดสินใจไหมพ่อแม่เขาเลยเชื่อเราแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะยกเลิกใช้เครื่องปั๊มหัวใจ นอกจากนี้ลุกซ์ยังเผยถึงการเยียวยาตัวเองว่าตนคือคนที่ได้ใช้ชีวิตต่อ เราต้องใช้ชีวิตของเขาให้เป็นประโยชน์ที่สุดในทุกๆวัน ไม่อยากให้เขาเห็นลุกซ์ในมุมอ่อนแอการใช้ชีวิตต่อมันเหนื่อยกว่ามากเพราะเขาบอกเราอยู่แล้วด้วยอาการเขาว่าไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ฝืนด้วยการไม่ปล่อยเขาทรมานเรายอมเจ็บใจวันนี้ดีกว่ายอมให้เขาไปสบาย ในช่วงอุบัติเหตุที่ไหนบอกว่าดีก็ไปหมดไปทำเกือบทุกศาสนาเลย แต่สุดท้ายสิ่งเดียวที่ลุกซ์รู้สึกว่ามันคือเรื่องจริงก็คืออาการของเขาลุกซ์นั่งจับมือเขา ตัวเลขตั้งแต่หัวใจเต้นอยู่130กว่าจนวินาทีสุดท้ายรู้สึกว่าเขาไปอย่างสงบมากๆจริงๆที่ลุกซ์ไปทำมาทั้งหมดลุกซ์ถอนหมดเลยถอนคำบนบานศาลกล่าวทุกที่ออกหมดเลยเพราะรู้สึกว่าการรั้งเขาไว้มันไม่ได้เป็นผลดีกับเขาเลย